เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สาม มีนาคม เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองพัทยา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กิจการพิเศษเมืองพัทยา และหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา พร้อมทั้งชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ ได้ร่วมกันเข้าช่วยเหลือนางโอลิก้า โดลีนีนา สัญชาติรัสเซีย อายุ ห้าสิบ ปี ที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชน มีบาดแผลถลอก และกระดูกเคลื่อนที่ตามร่างกายหลายแห่ง ก่อนนำตัวส่งเข้าไปรักษาอาการต่อที่โรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียล สอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า ก่อนเกิดเหตุ นางโอลิก้าขับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่านูโว สีม่วง หมายเลขทะเบียนคอควายกอไก่ทอทหาร สามเก้า ชลบุรี มาบนถนนพัทยากลาง มุ่งหน้าลงชายหาดพัทยา พอมาถึงจุดเกิดเหตุกลางสี่แยกไฟแดง บริเวณหน้าองค์การโทรศัพท์ พัทยากลาง ได้ถูกรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าสกูปปี้ไอสีแดงดำ หมายเลขทะเบียนงองูลอลิงวอแหวน สองเก้า ชลบุรี ซึ่งมีนายเฟอร์เรอร์ อีดอร์เจิร์ก สัญชาติเยอรมัน อายุ หกสิบสี่ ปี เป็นผู้ขับขี่มาจากถนนสายสาม พัทยาเหนือ มุ่งหน้าไปถนนสายสาม พัทยาใต้ ฝ่าสัญญาณไฟแดงเข้ามาชนรถจักรยานยนต์ของนางโอลิก้า จนรถพลิกคว่ำอย่างแรงเป็นเหตุให้นางโอลิก้าได้รับบาดเจ็บดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองพัทยา ได้ควบคุมตัวนายเฟอร์เรอร์ อีดอร์เจิร์ก ส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยกล่าวหาว่าขับรถโดยประมาท ขับรถจักรยานยนต์ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร และขับรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนผู้อื่น ให้ได้รับบาดเจ็บทางร่างกายและจิตใจต่อไป